ผมได้นำเสนอไปเมื่อก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนขั้วการเมืองไหนนะครับก็ปันใจให้เขมรหมดนะครับวันนี้ผมเอาวันวอเวลานอของแต่ละรัฐบาลมาพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยจริงหรือเปล่านะครับเริ่มจากที่สมัยรัฐบาลชวนนะครับไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับเขมรนะครับแล้วเราดันไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะครับที่เขมรเป็นคนอ้างอิงถึงนะครับเราไม่ได้ใช้แผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ในการเจรจาใน เอ็ม โอ ยู แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับนี่คือปัญหาที่หมักหมมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับต่อมานะครับ เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สี่ นะครับจัดตั้งขึ้นในสมัยรัฐบาลของทักษิณชินวัตรนะครับเป็นการลากเส้นพื้นที่เขตแดนทางทะเลนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกครับล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับได้ทรงแสดงแผนที่ให้เห็นแล้วนะครับว่าการลากตามหลักน่านน้ำสากลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเขมรเนี่ยลากตามใจชอบตัวเองมานะครับจึงทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนมากมายครับแล้วนำไปสู่เรื่องของการแปรรูปพลังงานโดยเฉพาะแปรรูปปตทและการที่ทักษิณชินวัตรครับไปลงทุนกับเขมรครับและนี่เป็นการเปิดกล่องแพนโดราของความโลภครับทำให้รัฐบาลชุดต่อๆมาครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าทหารนะครับเจรจากับเขมรเรื่องนี้เพราะหวังที่จะแบ่งการลงทุนตลอดนะครับเอาละครับมาถึงในยุคของรัฐบาลนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับที่กลุ่มทหารภายใต้สามปเนี่ยนะครับได้สลับขั้วให้เข้ามามีอำนาจนะครับเราจะเห็นเลยครับว่าวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเป็นวันที่คุณวีระสมความคิดนะครับโดนจับในเขตแดนไทยนะครับรัฐบาลนะครับผู้ใหญ่รัฐบาลสั่งให้ทหารเนี่ยถอนกำลังจากการมาช่วยพี่วีระจากจุดเกิดเหตุครับแล้วเขมรนำตัวพี่วีระไปขึ้นศาลที่พนมเปญนะครับวันที่หนึ่งทคห้าสี่ครับพี่วีระโดนตัดสินจำคุกนะครับอยู่ที่เขมรเป็นเวลาแปดปีนะครับอย่างที่เรื่องราวได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเบื้องหลังครับเราจะเห็นกันแล้วนะครับว่าทูตไทยใจเขมรที่ทักษิณชินวัตรตั้งขึ้นนะครับหรือว่าหัวหน้าคณะ เจ บี ซี นี่แหละคือคนเดียวกันเลยคือนายประสาทนี่แหละครับเป็นตัวหนึ่งในตัวที่ยัดเยียดพี่วีระเข้าคุกนะครับนอกจากนี้นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของเรานะครับก็สั่งให้ทหารถอยทัพเข้ามานะครับยุคนั้นลุงป้อมเป็นรัฐมนตรีกลาโหมลุงตู่เป็นผบทบนะครับนี่คือยุคที่พี่วีระโดนเข้าคุกเขมรนะครับแทนที่รัฐบาลไทยจะปฏิเสธนะครับว่านี่คือเขตแดนไทยครับรัฐบาลไทยไม่ปฏิเสธด้วยครับนี่คือความอัปยศและช่วงปลายรัฐบาลอภิสิทธิ์นี่แหละครับก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับทางเขมรยื่นคำร้องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศครับขอให้ตีความคำพิพากษาปี สองพันห้าร้อยห้า ที่เคยตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาแต่ไม่ชี้ชัดในพื้นที่โดยรอบครับก็เลยต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับก็ปรากฏว่าอะไรครับก็เดินเรื่องตามมาเลยครับเพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่ยอมยกเลิกนะครับก็มาถึงรัฐบาลของยิ่งลักษณ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์แถลงต่อรัฐสภาครับว่าจะเคารพคำตัดสินของศาลโลกและใช้สันติวิธีในการแก้ปัญหาครับหนึ่งเมษายน สองห้าห้าหก ครับศาลโลกเริ่มพิจารณาคดีความพิพากษาเดิมนะครับสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพั พันห้าร้อยห้าสิบหก ครับในที่สุดครับศาลโลกมีคำตัดสินว่าพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารอยู่บนเนินสูงเป็นของกัมพูชาและไทยต้องถอนทหารออกจากพื้นที่นั้นโดยศาลไม่ได้กำหนดเส้นเขตแดนใหม่ทั้งหมดแต่ยืนยันว่ากัมพูชามีอธิปไตยเหนือบริเวณใกล้เคียงตัวปราสาทครับไทยไม่มีการทักท้วงไทยไม่มีการทำอะไรสักอย่างครับจนกระทั่งมาถึงรัฐบาลลุงตู่ครับก็ไม่ได้ทำอะไรเรื่องนี้ครับถึงแม้ว่าจะมีการส่งตัวคุณวีระสมความคิดกลับมานะครับด้วยเป็นดำริของฮุนเซนนะครับแต่เราจะเห็นเลยครับว่ารัฐบาลลุงตู่ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันครับเพราะว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับมีการสร้างบ่อนสายตะกูในพื้นที่ทับซ้อนหรือว่า No Man's Land นะครับถัดจากด่านไทยไปเลยครับต้องเป็น No Man's Land ก่อนที่ถึงด่านเขมรครับนี่เขามาสร้างด่านที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนเลยนะครับซึ่งผมได้ลงรายละเอียดของคลิปนี้ไปแล้วคนมาดูเนี่ยหลายแสนคนเลยนะครับคุณก็จะเห็นครับว่านี่แหละครับคืออัปยศของรัฐบาลลุงตู่ครับแล้วอยู่มาแปดปีก็ไม่ได้แก้เลยครับทั้ง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ สี่สิบสี่ ไม่ได้ยกเลิกออกไปครับจนทำให้เกิดการเรื้อรังมาจนถึงรัฐบาลนี้ครับเมื่อนายกอุ๊งอิ๊งได้ขึ้นมาเป็นนายกครับเราก็จะเห็นครับว่าฮุนเซนก็แสดงท่าทีที่ชัดเจนเลยนะครับของการที่ลุกล้ำอธิปไตยในครั้งนี้เข้ามาครับแล้วก็งามหน้าจนได้ครับเห็นไหมครับในการเจรจาในแต่ละเรื่องครับของเราเนี่ยไม่เอื้ออำนวยให้กับทหารในการทำงานเลยครับมีแต่รัฐบาลเนี่ยสั่งการไปเข้าข้างทางเขมรครับเพราะสองตระกูลนี้ทั้งชินวัตรและฮุนเซนมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ชินวัตรเองไม่ได้ลงประโยชน์หรือว่าลงหุ้นเฉพาะในบริษัทพลังงานไทยนะครับแต่ตระกูลชินวัตรเองได้มีการไปลงทุนในเรื่องพลังงานหรือว่าหลายๆอย่างกับเขมรครับพวกสีเทาทั้งหลายของเขมรเนี่ยครับในที่สุดครับรัฐบาลนี้ก็ได้ตั้งนายประสาทนะครับซึ่งเป็นขี้ทูตไทยหัวใจเขมรครับเป็นหัวหน้าเจรจา เจ บี ซี ครับแล้วเรื่องก็ได้ออกมาล่าสุดเนี่ยครับที่ได้รับการแฉมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเราไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนครับนี่นะครับอัปยศจริงๆเลยนะครับตั้งแต่รัฐบาลลุงชวนหลีกภัยนะครับมาจนถึงรัฐบาลทักษิณชินวัตรแล้วก็มารัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลลุงตู่มาจนถึงล่าสุดรัฐบาลอุ๊งอิ๊งครับมันน่าเศร้าใจไหมครับว่าขั้วการเมืองไหนเนี่ยแม่ง จริงๆครับ